สวัสดีค่ะก่อนเลย ยกมือไหว้ก่อนสวยๆอันนี้หนูมาทำอะไรคะ
กันมา
ฮาร์เบอร์แลนด์
แล้ว
ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรก่อนนะ น้องเกียวก็มาบอก FC ด้วยน้องเกียวก็มาค่ะ
เดี๋ยวก็มาเนาะ
อ่ะถือโทรศัพท์รอแม่
ต้องไปไหนอ่ะ
โทรศัพท์พูดกับ FC รอแม่นะ
โอเค น้อง
ถ่ายหน้าตัวเอง
ขายอ่ะ
ค่ะ
น้องไปไหนอ่ะ
น้องไปรอข้างในแล้วค่ะลูก น้องกับป้าไปรอข้างในกับลุงกับป้ากับลุงไปรอข้างในแล้ว
นะคะเดี๋ยวมิมี
ทำอย่างนั้นอย่าโกงอย่างนั้นอ่ะทำให้เห็นหน้าตัวเองลูกให้เห็นหน้าตัวเอง
ใครนะ เห็นนะเป็นนะ เห็น ค่ะ กับแม่ แม่ นี่แหละ ฉันอยากเป็นเธอ ฉัน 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 ปะเปิด
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูรบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่ออเดอร์ในไลน์ก่อนนะคะ
ได้
ขออนุญาตนะคะ แล้วใส่เป็นเบอร์มือถือนะคะ แล้วขออนุญาตทำให้นะคะ
ค่ะ วางดูกล้องให้หน่อย นาริตะจ้อง เดี๋ยวนะ นั่นนะ เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะ โอเค
อ๋อ
แม่สวัสดีค่ะ แม่ค่ะสวัสดีป้าด้วยลูกสวัสดีป้า
เห็นเพื่อนไหม ฮัลโหล เดี๋ยวนะ มาไทยเมื่อไหร่แม่มาไทยเมื่อไหร่
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อย่าไปแย่ลูกเดี๋ยวเจ็บ
มา แล้วบอกล่วงหน้าเลย
เดี๋ยวเจ็บเจ็บฟัน
ได้ได้ได้
เจ็บปะ
โอเคครับ ครับพี่เด่นไม่ดีครับ ครับ ไม่จองร้านนี้ แถวนนทบุรี หรอครับ
เมนว่าไงบ้าง
สวัสดีจ้านาริตะคนสวย
แต่ว่าเราเปิด ไลฟ์อ่ะได้2 วันวันนี้ก็พรุ่งนี้
ครับผม วันนี้นะครับเราเปิดที่เปิดไลฟ์นะครับ ได้2 วันนะครับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ แม่บอกนาริตะน่ารัก สวัสดีครับทุกคน
ไปกันเลย
หนูอยากเล่นหนูอยากวิ่งเล่น อารมณ์ดีที่มีความสุข ตอนเด็กๆเป็นไหม
ไม่ ตอนเด็กมันไม่มีอย่างนี้ไง
สไลเดอร์ฮะ
ไม่มี ยังไม่มีเลยรุ่นพี่ยังไม่มีเลย
ชิงช้าชิงช้า
ถึงช้าก็ตามงานวัด สวัสดีทุกคนนะครับ
ป้าผมเดี๋ยวก่อน เอามาช่วยแม่แน่ไม่ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับเราจะไลฟ์กันแต่ไปไลฟ์ในกลุ่มนะครับแล้วก็ยาวไป วันเกิดแม่เลยนะครับ กลุ่มนี้จะอยู่ใน
ได้ค่ะ
ฮาวาแลนด์ของพวกเราด้วยแล้วก็ วันเกิดแม่ด้วยครับ
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนอันนี้ก่อนมาในพี่มา เอาตรงนี้ดีกว่ามันเปียก
หนูคุยกันนะครับ พี่เก็บของก่อน ยิ้มสวยๆให้ฟัง
นั่งเก็บ
เดี๋ยวแม่เก็บกระเป๋าก่อนนะลูกนะ อย่าตีแห้งลูกเพราะตามันสิตกไม่ต้องเขิน
เก็บอะไร
ไม่ต้องเขินเดี๋ยวแม่เก็บกระเป๋าก่อนแป๊บนึง อะไร นะ อะไรนะ
นี่
คุยกับแฟนคลับที่วันนี้เราจะเล่นอะไรบ้าง
นี่
วันนี้เราแข่งกันไหม
นี่
เราแข่งกันนะ
ก็แข่งกันสิ
แข่งกันกับใครกับน้องเกียวเหรอ หนูจะเล่นกับใครบ้าง
ไม่พี่ซันอยู่สีฟ้า หนูอยู่สีฟ้ากับแม่ น้อง
กับใคร
อยู่สีฟ้ากับแม่เอแล้วก็พี่ซันอยู่สีฟ้าเอ้ย
หนูอยู่ทีมไหน
หนูอยู่ทีมแม่
กับใคร ให้โตเกียวอยู่ทีมไหนให้โตเกียวอยู่ทีมไหน
ทีมพี่ซัน
ให้โตเกียวอยู่ทีมพี่ซันเหรอ อ๋อเขาบอกว่าให้โตเกียวอยู่ทีมพี่ซัน
ให้ป้าแอนอยู่ทีมพี่ซัน
ให้ป้าแอนอยู่ทีมพี่ซัน แล้วแม่ล่ะ
ให้แม่อยู่ทีมหนู แล้วก็ป้าอยู่ทีมหนู
โอเค
อีลุงอยู่ทีมพี่ซัน
โอเคทุกคนที่จริงอ่ะเปิดไลฟ์สดรอบของวันพรุ่งนี้นะคะเรามีงานวันพรุ่งนี้แต่วันนี้พิเศษนิดนึงวันนี้พาน้องนาริตะมาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์แล้วก็มีลุงเคนด้วยมีป้าแจ๋วโตเกียวก็มาเดี๋ยวเราจะ ไลฟ์ให้ชมก่อนนะคะใครที่เข้ากลุ่มวันนี้ก็จะได้ชมบรรยากาศในฮาร์เบอร์แลนด์แล้วก็ตอนเย็น ก็จะไปวันเกิดของแม่โอ ด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะมีไลฟ์สดให้ดูน้องพีกับวินเนอร์ก็ไปนะคะตอนเย็นน้องพีกับวินเนอร์ก็ไปวันเกิดแม่โอด้วย และก็พรุ่งนี้นะคะก็ถือว่า2 วันเลยวันนี้เราจะมาฮาร์เบอร์แลนด์เดี๋ยวแม่เปลี่ยนถุงเท้าก่อนแป๊บนึง
โอเคค่ะแม่
สรุปแล้วคอนเสิร์ตของวันพรุ่งนี้ถ้าใครเข้ากลุ่มก่อนก็จะได้ชมบรรยากาศในการ walk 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 ของวันนี้กิจกรรมของเรา มาเล่นของเล่นแล้วก็ตอนเย็นก็ไปวันเกิดแม่โอด้วยน้องเกียวมาค่ะน้องเกียวเข้าไปข้างในรอแล้วค่ะ วันนี้เป็นวัน relax นะคะทุกคน เดี๋ยวแม่เก็บ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เข้ากลุ่มดูได้2 วันนะครับ เวลาใส่รองเท้าอ่ะมันเนี่ยมันแบบ มัน เวลาใส่รองเท้ามันแบบมันแปลกๆอ่ะบอสใช่เหนียว
มาแล้ว
มาแล้ว ทักไปไม่มีใครอ่านรอสักครู่หนึ่งนะครับแอดมินกำลังทำงานนะครับ กำลังไล่ตอบทุกคนนะครับ ส่วนจันน้องบอยเข้ากลุ่มแล้วขอบคุณมากๆครับวันนี้เปิดวอล์ก2 วันนะครับ2 วัน 2 วันนะครับ100 บาทดูได้2 วันนะครับ ไม่เห็นพระเอกทำไมไม่เห็นพระเอกเลยนี่ครับ ซันครับแม่ถามทำไมไม่เห็นพระเอกเลย ได้ครับ ไปครับทุกคน มาร่วมสนุกกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่ม ปิดของเราด้วยนะครับ ดูได้2 วันนะครับ
อะไรนะ
เอาได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมแล้วส่งให้ก้อยด้วยนะ น้องทีกับวินเนอร์เข้าไปใช่ไหม
พี่ไป
แล้วส่งให้น้องที
พี่ไป อันนี้ใกล้ขึ้น ทิ้งพี่ก่อนน้องนอนก็ได้
ขอบคุณมากครับรอในกลุ่มนะครับรอในกลุ่มนะครับรับรอง มีทั้งความ สนุกสุขแน่นอนนะครับทุกคน
อันนี้คือห้องอะไร วีเหรอ
ห้องเหมือนแบบร้องเพลงวะ นอนเป็นไข้เป็นไข้อันนั้นเป็นไข้ ขี่รถไหมขี่รถไหม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับทุกคนสวัสดีครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับบอสเปลี่ยน เสื้อผ้าน้องซันเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับทุกคนแป๊บนึงนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ
เออนี่
อ๋อซื้อตั๋วในกลุ่มปิดไม่มีใครตอบรอสักครู่นะครับแอดมินกำลังทำงานนะครับ กำลังตอบทุกคนนะครับ
นี่แหละ
สักครู่หนึ่งนะครับ ใจเย็นนะครับทุกคน เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับรอสักครู่หนึ่งบอสกับ น้องนาริตะแล้วก็น้องซัน กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นะครับสักครู่หนึ่ง สวัสดีครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับรอลิงก์ครับผมเดี๋ยวแอดมินกำลังไล่ตอบนะครับ กลุ่มปิดวอล์กนะครับ เพจนาริตะไลนะครับ นี่นะครับที่ปักหมุดไว้นะครับปักหมุดไว้ ปักหมุดไว้นะครับ ดูได้2 วันนะครับทุกคนขอบคุณ พี่ดาที่มาช่วยตอบนะครับขอบคุณมากๆครับ ยังไม่มีใครตอบรอสักครู่หนึ่งนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่า ใจเย็นนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กระเป๋า อะไร น้องบอยกระเป๋านางเอกไปไหนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตรวจสอบแป๊บหนึ่ง อ๋ออยู่ในล็อกเกอร์ครับอยู่ในล็อกเกอร์แล้วครับ กระเป๋า นึกขึ้นได้ว่าอยู่ในล็อกเกอร์นะครับบอส เอาใส่ไว้ในล็อกเกอร์นะครับ ไปเล่นที่ไหนน้องบอยอ๋อ ที่รังสิตกับฟิวเจอร์นะครับ ไม่อยากเข้ากลุ่มไลน์ทำให้เป็น ฝากพี่บอยดูแลบอสครับผมรับทราบครับ เล่นให้สนุกนะพี่บอยขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนเดี๋ยวคุยกับผมไปพลางๆก่อนนะครับเดี๋ยวรอบอสแป๊บหนึ่งนะครับ รอบอสแป๊บหนึ่ง กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะครับเพราะว่า ไปเล่นแบบนั้นเดี๋ยว มันอะไรหลายๆอย่างเนาะทุกคน น้องบอยได้ทำจมูกไหมครับไม่ครับจมูกเดิมๆครับ เดิมๆไม่ได้ทำเลย เขย่าให้ดูได้ถ้าเกิดว่า เดิมๆนะครับ ทำไมบางคนถามทำไมฟันหล่อตอนแรกมันชิดหมดแล้วแล้วก็ ช่วงโควิดมาด้วยแล้วก็ช่วงแบบอะไรปัญหาอะไรหลายๆอย่างแล้วเราก็ไม่ได้ทำ อ๋อ ครับผมอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดกันนะฮะ ดูได้2 วันนะครับดูได้2 วัน สวัสดีครับสวัสดีครับคุยกับผมก่อนนะครับจะเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ขอให้สนุกขอบคุณมากครับ ซื้อตอนมืดๆได้ไหมครับได้น่าจะได้นะครับได้ อ๋อขอบคุณมากครับน้องบอยหรอกเคยขอบคุณมากครับ คนที่เข้าใจผิด ใช่ครับอย่าไปคิดอะไรมากครับปล่อยผ่านแล้วครับอย่าไปคิดอะไรมาก อ๋อ นอนแล้วครับนอนแล้วครับวันนี้มีงานไหมอ๋อ เป็นกลุ่ม vlog ครับเป็นกลุ่มทำ vlog วันนี้ว่างนะครับน้องโตเกียวเที่ยวครับอยู่ข้างในครับ มาแล้วครับมาป้าแจ๋ว บอยยิ้มกว้างมันกลายแบบยิ้มแบบ ได้แค่นี้บางทีแบบ เวลาพูดก็เหมือนแบบต้องทำอย่างนี้ถามว่า ตอนแรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ น้องบอยจมูกคมอยู่แล้ว ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำถ้าใคร ถ้าเกิดมาเที่ยว
ซันไปยัง
ยังครับก่อน กระเป๋าบอสอยู่ในล็อกเก็ตใช่ไหมอ๋อ แฟนคลับบอกว่ากระเป๋าบอสหายไปไหน ผมก็นึกได้อ๋อบอสใส่ในล็อกเกอร์ นี่นะครับมาแล้วนะครับบอสมาแล้วปั๊บ
พี่บอยเอาไปส่งในล็อกเกอร์ไหม
อันนี้เหรอครับได้ครับบอส
แต่มานั่งฝั่งนี้ลูกมา
เดี๋ยวรอ ผ้าซัน
อ๋อเราสั่ง
แล้วทำไมนั่ง จะนั่งตรงไหนอ่ะ
เขาบอกว่า พี่บอกว่าพี่บอยทำจมูกก่อนแล้วทำจมูกก่อนแล้ว เดิน
จมูกพี่บอยสวยนะทุกคน พี่บอยมาอยู่กับพ่อแพรวและหล่อขึ้นมาแซน
ขี่รถ
สุดเอาบุญ
ไม่ ของเด็ก
อ๋อ 100ค่ะ2
ฮะ
วัน100ค่ะ
เนี่ย
ชอบแบบแรง
ที่จริงเราก็อยากไลฟ์สดให้ดูตลอดแหละทุกคนอยากไลฟ์ฟรีบ้างในกลุ่มบ้างแต่ว่า คือบางเทื่อเท่าไหร่ไปสิก็มีคนมาก่อกวนนะสิมันก็ FC กันเข้าใจไปว่า เราก็อยากให้ FC ดูด้วยความสบายใจ
มันก็เป็นสีสันในโค้ช
เป็นสีสัน
สีสัน อย่าคิดมากครับ
เดี๋ยวรอพี่ซันก่อน มันเปลี่ยนชุดอยู่
ทำไม
มันเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ
ทำไมกาวไม่แน่น
พี่บอยเดี๋ยวนี้หล่อขาวขึ้นหล่อขึ้นเบย
กาวไม่แน่นอากาศไม่แน่น กาวไม่แน่นกาวไม่แน่น กาวไม่แน่น
ส่งลิงก์ช่วยกันค่ะ
โป๊ะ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 
น้องไม่เล่นกับคุณลุงนะ ไม่เข้าไปหรอก รอซันอยู่ อ๋อ เดี๋ยวเราจะเล่น1 ชั่วโมง เล่นสัก1 ชั่วโมง
มันนานไหม
ก็นานค่ะ
เย้ นานมากไหม
นานค่ะ
นานมากไหม
นานมากค่ะเล่นจนเหนื่อยเลยค่ะ1 ชั่วโมงค่ะ
เย้ แม่เดี๋ยวตอนหนูโตจะกลับ
อุ๊ยเป็นทีมเดียวกันเลยพี่บอยก็ใส่เหมือนกัน
ฮะ
แม่บูหยิบมาแบบ
ไม่รู้ ไม่รู้ ผมกลับมายังไม่ได้ไปไหนผมก็เลยใส่อย่างนี้ก่อน
หากว่าเรากำลังสบายจะโบกมือพันปั๊บปั๊บ <laughs> กำลังบอกให้คนส่งลิงก์ให้อยู่ค่ะ พี่ซันเสร็จหรือยังนะ ขี้แตกเหรอ
มาเลย มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงแล้วไอจี
ว้าว อ่ะแล้วพี่ว่าเอาไปใส่ในตู้ ทำดีๆ แผนกขั้นอัน
มันได้เรียบร้อยเลย
เออ นั่งเพื่อน
แล้วแม่จะให้หนูนั่งทำไม
<laughs> หนูก็ไม่ต้องนั่งก็ได้นะ
แม่ให้หนูนั่งมานั่งตรงนี้ทำไมล่ะ
หนูขี้เกียจออก
อ่ะ พี่บอลอันนี้รบกวนไม่ต้องพับใส่ถุงพาดไว้อย่างเดียว
เนี่ย
โอเค
นั่นแน่ฉลาดฉลาด
ไม่เสื้อผ้ามันยับเร็วไง
ไม่ใช่ไง บอส กินอะไร
วงปิดฤดูกาลวันเดือนตุลาค่ะทุกคนรอติดตามเลยนะ
ดูนี่ ดูนี่
สุดยอดแจ๋ว
อะไรอะลูกคืออะไร
ลูกคือมันมาลูกของ
วันนี้เราจะแข่งกันไหมคะ
แข่งกัน
แข่งกันยังไงอะ
ไม่พี่ซันอยู่ทีมน้องเกียว หนูทีมแม่ ใช่ไหม แม่ สีฟ้าเหมือนแม่เลย
ค่ะสีน้ำเงินลูกสีน้ำเงิน
ว่า ฟ้าไม่
<laughs> ไป โอเคไปกันเลย ไปลุกมา
อันนี้
ไป
แม่เร็วๆหน่อย กันไปแล้วนะ เขาก็เลยไม่ยอมจะเอาเลย
ได้เลยเดินทางเบอร์แลนด์ได้ยาวๆเลย สแกนก่อนลูก มากันเลย มาเรามาแบ่งทีมกันดีกว่า นี่ลุงเคนกับโตเกียวค่ะ
พี่ลุงไหนอยู่ทีมพี่ซันนะ
อะไรนะเขาจะแบ่งทีมยังไงอ่ะ เขาจะแบ่งทีมยังไงอ่ะ สวัสดีครับ FC ก่อนลูกสวัสดีค่ะ
ถึงงานแล้วลง มานานนะครับ
มาใครจะแบ่งทีมกันทีเนี้ยมา ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้ากลุ่มแล้วนะคะโอเคนะคะ เข้ากลุ่มแล้วนะคะ สัมภเวสีมากวนหลายพี่น้องขอบกลุ่มกันนะจ๊ะ สุรยาบุญมาสัมภเวสีมาอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวขอบกลุ่มกันนะจ๊ะเจอกันในกลุ่มนะคะ